สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเบิร์ดเสียงสั่นน้ำตาคลอเปิดใจครั้งแรกหลังแตงโมจากไปครบหนึ่งเดือนครบหนึ่งเดือนแล้วที่ดาราสาวแตงโมนิดาจากไปหนึ่งคนที่ยังรักและคิดถึงเธอเต็มหัวใจคงหนีไม่พ้นเบิร์ดแฟนหนุ่มที่ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ยังไม่ยอมไปพูดแบบเปิดใจชัดๆในรายการไหนๆเลยล่าสุดโม อมีนาพินิจเพื่อนสนิทของแตงโมได้ปล่อยคลิปลงไอจีที่เบิร์ดได้พูดความในใจลึกๆถึงแตงโมในงานวันอาลัยที่ผ่านมาโดยเบิร์ดได้พูดสั้นๆสุดซึ้งกินใจทั้งน้ำตาไว้ว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรผมรักโมและก็คิดถึงโมตลอดไปส่วนโม อมีนาก็พูดสั้นๆไว้ว่าไม่เคยเสียดายที่เคยรักพี่มาตลอดก็จะทำหน้าที่น้องต่อไปโดยหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามากดไลค์และแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ